รู้ทิศทางลม สำรวจกลาโหมยุคบิ๊กอ้วน บิ๊กเล็ก สมดุลอำนาจ นายใหญ่เจ้าสัว บิ๊กแดง เป็นไปได้มากว่าขณะที่ท่านผู้ฟังกำลังฟังเลียบการเมืองอยู่นี้ บัญชีรายชื่อการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาจจะประกาศเผยแพร่เป็นที่เรียบร้อยโรงเรียนภูมิธรรมแล้วก็ได้ เพราะภูมิธรรมเวชยชัย บิ๊กอ้วน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ได้ตกลงใจลงนามและเสนอนายกรัฐมนตรี แพทองธารชินวัตร ให้ลงนามเพื่อกราบบังคมทูลเกล้าทูลกระหม่อม ตั้งแต่ สิบเจ็ด กันยายน ทุกอย่างเป็นไปตามโผที่บิ๊กอ้วน หารือกับอีก หก เสือกลาโหม ตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยายน และ สิบหก กันยายน โดยเฉพาะโผแต่งตั้งแม่ทัพน้ำ หรือผบทร ที่พลเรือเอกอดุงพันเอี่ยม ผบทร คนปัจจุบัน ท่านยืนยันตีลังกายันว่าต้องเป็นพลเรือเอกจิรพลว่องวิทย์ บิ๊กแมว ที่ปรึกษาพิเศษทร ซึ่งแม้ไม่มีกฎหมายห้าม แต่ถือว่าแหวกม่านประเพณีหลักนิยมที่ปกติ ผบ.เหล่าทัพจะขึ้นมาจาก ห้า ฉลามเสือเป็นส่วนใหญ่ เช่นเดียวกันกับผบทบคนใหม่ ก็เป็นไปตามที่ผบทบคนปัจจุบัน บิ๊กต่อ พลเอกเจริญชัยหินเทาเสนอ คือพลเอกพนาแคล้วปลอดทุกข์ บิ๊กปู่ เสทบ แห่งเตรียมทหารบกรุ่นที่ ยี่สิบหก ซึ่งจะอยู่ในตำแหน่งถึงปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เท่าเทอมรัฐบาลอุ๊งอิ๊งที่เหลือ จะว่าไปฝ่ายการเมืองกระทรวงกลาโหมรอบนี้จะเรียกว่าลงตัวแบบธรรมะจัดสรรหรือนายทุนใหญ่จัดสรรก็น่าจะพูดได้ รัฐมนตรีเป็นบิ๊กอ้วน สายตรงนายใหญ่ทักษิณ ส่วนรัฐมนตรีช่วยคือบิ๊กเล็ก พลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ โควต้าพรรครวมไทยสร้างชาติ ที่ว่ากันว่านายทุนใหญ่รุ่นใหม่รูปหล่อหนุนช่วยอยู่ บิ๊กเล็กเป็นน้องเลิฟคนหนึ่งของลุงตู่ เคยเป็นเลขาธิการสมช.ผ่านงานใหญ่มาแล้วหลายงาน และต้องขีดเส้นใต้สามเส้นว่าเป็นเพื่อนตทรุ่น ยี่สิบ รุ่นเดียวกับบิ๊กแดง พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์ อดีตผบทบ อดีตรองเลขาธิการพระราชวัง ที่เพิ่งพ้นจากการปฏิบัติหน้าที่ นายทหารพิเศษ ประจำกรมทหารมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ เพราะลาออกจากราชการ เป็นบิ๊กแดงคนเดียวกันกับที่ปฏิบัติภารกิจลังกาวี เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก บิ๊กเล็กจะเอาใครมาเป็นเลขา เป็นทีมงาน หรือบิ๊กแดงจะแอบหนุนช่วย backup เพื่อน love อย่างไรไม่เป็นที่เปิดเผย แต่สำหรับบิ๊กอ้วนนั้นเลือกเอานายทหารตทสิบ เพื่อน love นายใหญ่อย่างบิ๊กหมี พลเอกไตรศักดิ์อินทรรัศมี มาเป็นเลขานุการรัฐมนตรี และได้จัดสตาฟทีมงานทั้งที่เป็นเพื่อนนายใหญ่และนายทหารรุ่นใหม่ นักวิชาการด้านความมั่นคงมาช่วยงานอีกเพียบ ฟังการให้สัมภาษณ์ต่างกรรมต่างวาระเรื่องการแต่งตั้งโยกย้ายนายทหารเรื่องการบ้านภารกิจในกระทรวงกลาโหมแล้วก็พอจะกล่าวได้ว่าสหายใหญ่ภูมิธรรมนั้นไม่ธรรมดารู้โจทย์รู้ทิศทางลมในยุคผสมผสานอำนาจและการข้ามขั้วเปลี่ยนผ่านแบบพิสดาร Only Thailand ที่บางฝ่ายตั้งโจทย์ด้วยความห่วงกังวลนายใหญ่ถูกกองทัพรัฐประหารมาสองครั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด วันนี้เป็นโอกาสทองที่นายใหญ่สหายใหญ่จะได้เวลาเอาคืนหรือสั่งนั้น อาจจะเยอะไปหน่อยต้องไม่ลืมว่าบ้านเมืองเป็นเรื่องศักดิ์สิทธิ์กองทัพกับสถาบันนั้นยากจะแยกออกจากกันอย่างน้อยบิ๊กแดงที่สังเกตการอยู่คงไม่ปล่อยทุกอย่างเลยทง อันหนึ่งสายข่าวรายงานมาว่าเมื่อ สิบเจ็ด กันยายนวันที่นายอิงบิ๊กอ้วนและคณะยกทีมกันไปร่วมงานนักศึกษาวปอ หกหก แถลงผลงานที่สถาบันป้องกันประเทศนั้นตอนท้ายของงานขุนศึกโตขึ้นเวทีไปทอล์กตบท้ายทำเอาใครหลายคนแอบสะดุ้งลึกๆเพราะตบท้ายด้วยบทกลอนพระองค์ดำความว่าถ้ามึงรักภักดีพลีต่อชาติมึงจะคลาดแคล้วภัยใดๆสิ้นถ้ามึงชั่วเลวร้ายขายชาติกินมึงจะสิ้นชีพมวยด้วยดาบกู